วันนี้เรามาสอนสร้างดาบ Star Wars แบบยักษ์ๆกันนะครับ แบบใหญ่ๆเลย ให้ดูกันเลย รอสักครู่ยังไม่มา ก็ครับ อุปกรณ์ก็มีก็มีครับ มาสร้างเลย วางแบบนี้ครับ ทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก วางแบบนี้ครับ วางแบบนี้ครับ ทุบที่ออกครับ แล้วก็วางบล็อก ก็เลยครับ นี่ ดาบ Star Wars นี่คือดาบ Star Wars แบบทะลุฟ้า แบบทะลุฟ้าครับ อย่าลืมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้วิดีโอ สาวนี้สวัสดีค่ะ